สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียทุกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมสวัสดีทุกคณะทุกท่านทุกคณะทุกชมรมนะครับลูกค้าทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดทุกภาคของประเทศไทยนะครับที่ได้ติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็ได้สั่งอะไรไปก็หลายเจ้าแล้วนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมทริปในวันนี้นะครับผมก็เป็นทริปนะครับ รีวิวอะไรนะครับจานล็อกใบมีดของโถปั่นนะครับ จะเป็นพวกออโต้มิซูจิต้ามิซูมารุหรือว่ายี่ห้อ ต่างๆ ที่ว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวจานเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้กันได้หลากหลายยี่ห้อเลยนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมซีลยางกันน้ำนะครับซีลยางกันน้ำนะครับผมแถมให้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูขนาดกันนะครับผม ขนาดนะครับวัดจากรูนะครับรูที่ไว้สำหรับขันเวลาถอดเข้าถอดออกนะครับจะอยู่ที่ 65 มิล วัดขอบนอกเส้นผ่าศูนย์กลางขอบนอกสุดนะครับ อยู่ที่ 73 มิลนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางร่องในนะครับร่องในตรงนี้อยู่ที่ 56 มิลนะครับ 56 มิลนะครับ แล้วก็รูของวงในที่เป็นเกลียวนะครับอยู่ที่ 26.5 มิลนะครับ 26.5 มิลตอนนี้ก็ใช้ได้หลากหลายยี่ห้อนะครับผม ความหนาอยู่ที่ 8 มิลนะครับ ความหนาของจานล็อกอยู่ที่ 8 มิลนะครับตอนนี้ก็ ใช้ได้หลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยนะครับผมก็สนใจก็ ทักกันมาได้นะครับผมตัวนี้ราคาอันละ 99 บาทนะครับชุดละ 99 นะครับค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 65 บาทนะครับค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 80 บาท นะครับผมสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับผมกับจานล็อกใบมีด โถปั่นนะครับพร้อมฉีดยางนะครับผมย้ำนะครับราคาอันละ 99 บาทนะครับค่าจัดส่งแบบโอนเงิน 65 บาทนะครับค่าจัดส่งแบบเก็บปลายทาง 80 บาทนะครับสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับผมที่ Line ID นะครับ 431 229 21 นะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 094 261 9455 นะครับผมก็โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ